สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม พบพ้อกับผมอีกแล้วครับ ตูตะบ่าวอุดรผู้เก่าครับผม มาพี่น้องมื้อนี้ นำเสนอครับมื้อนี้เนาะแกงผักขี้เหล็กใส่หนังควายพี่น้องได้หนังควายมาพุ่นนะโอ้ยตอนสาใจคัก บรรยากาศอยู่ทุ่งนายามค่อยแลงครับ มาเด้อกินข้าวข้าวแลงบ่เหรอ เนาะข้าวแลงเนาะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับ แซ่บๆอันมีผักกะแยงล่ะมื้อนี้ผักบ่หลายเนาะแนวมันบ่แม่นแนวกินกับผักเนาะแกงผักขี้เหล็กเนาะ มาพี่น้องมาพุ่นน่ะโอ้ยร้อนอายทวนๆพู้นน่ะหัวแต่เฮ็ดแล้ว อื้อ เฮ้ย อื้อ มีลูกโดดพร้อม ลูกโดด ขมอำลำกำลังดีพี่น้อง เก็บมาเมื่อเช้านี่ผักขี้เหล็กเลย เก็บอยู่คูสาวัด <laughs> ผมใส่ลูกโดดไปจักหน่อย อื้อ คืออยากมาโดนแล้ว ท่าฝนเซา อื้อ หนังตอนสะใจพี่น้อง ลูกโดดก็คัก คักคัก ขมอำลำกับบรรยากาศข้างหน้า จักหน่อยออกพรรษาก็ได้เกี่ยวแล้วนี่เข้ากันเลย แก่เริ่มเริ่มแก่เริ่มสินั่นแล้ว พู้นน่ะ อืม อืม ผักกะแยงกินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง ยกเว้นของหวานเด้อ <laughs> อื้อหือขมอำลำครับ หนังกำลังเปื่อยดีพี่น้อง ค่ำแล้วก็ยังร้อนคือเก่าอยู่ ตะเว็นลงแล้วก็เดะ อายท้วนๆเนาะ คักๆก็น่าตอนหนังเนาะ เนี่ย ลูกโดดพี่น้อง เอาพ่อพ่อพี่น้องอืม กับบรรยากาศยามแลงๆครับ บรรยากาศยามแลงๆมื้อนี้เปลี่ยนหม้องพี่น้อง ใส่อยู่ข้างกันแท้เลยฮะ ให้พี่ให้น้องเห็นบรรยากาศทุ่งนา เอาเปิดพี่น้อง <laughs> ให้เบิ่งอีกหน่อย แกงผักขี้เหล็กนะครับทางโซน บ้านผมนะ แถวอุดรเขาเจ้า บ่ใส่กะทิเด้อพี่น้อง สิเอา ต้มจักสองน้ำให้มันมีขมจักหน่อยขมอำลำอำลำ จี้หนังใส่พี่น้อง ทางภาคกลางเขาเจ้าก็สิแกงใส่กะทิเนาะ แกงผักขี้เหล็กนี่ผักขี้เหล็กเพิ่นว่าเป็นยาระบายพี่น้อง โอ้มีแห้งครับ สดร้อนๆพี่น้องเหี่ยมาแล้วเด้บาด <laughs> เกลียอะไรเด้อไก่ อืม บ่เกี่ยวอะไรที่มากวนไก่ก็เลย <laughs> นั่งอยู่คันแท่ขวางทางเข้าเถียงนาพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย ทั้งกินข้าวทั้งวันเหี่ยมันอาบน้ำนะ ใส่หอมแดงนำพี่น้อง หอมแดงหัวใหญ่ๆเนาะ เนี่ย เหี่ยยางตายออกพี่น้อง <laughs> นั่งกินข้าวซื่อก็ได้ โอ้ลูกโดดได้การครับ นั่งกินข้าวเสียเปรียบพี่น้อง <laughs> ร้อนเนาะ ใกล้ค่ำแล้วก็ยังร้อนคือเก่าอยู่ เป็นอ้าวๆคือเก่าอยู่เนาะ คนเขาเจ้ากำลังเข้าในบ้าน ค่อยค่ำมาครับ มานามันมืดตัวค่ำมาเข้าบ้านพี่น้อง หาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ผู้ลางคนก็กลับมานอนนาคือเก่า เฝ้าไก่เฝ้าควาย โอ้ ร้อนคักแท้ กินคนเดียวก็สวดถาดไปเดะเนี่ย <laughs> โอ้ ร้อนคัก <laughs> บ่แม่นเผ็ดเดะพี่น้อง ร้อน ก็ยังกินก็ร้อน อืม